สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวกันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวรองเท้ากันค่ะวันนี้นะคะรองเท้าเราอ่ะก็มาถึงกันแล้วค่ะรองเท้าเป็นเนสโกะนะคะไม่ใช่รองเท้าพิทัจิโร่เราอ่ะเคยดูดาบพิฆาตอสูรใครเคยดูดาบพิฆาตอสูรบ้างใครใครดูบ้าง กดไลค์กดแชร์กด sub นะคะชอบแกงน้องนาวด้วยนะคะบ๊ายบาย love love นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ให้เห็นรองเท้านะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ ทุกคนอ่ะ ต้องเตรียมดูนะคะห้ามออกนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ รู้ไหมคะวิกพ่อเราอ่ะซื้อวิกผมมาแล้วค่ะ ถ้าวิกผมมาจะรีวิววิกผมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอะจะมาสาเราจะมาบอกเรื่องคีนกันนะคะบายบายนะคะเริ่มเริ่มนะคะบายบายเริ่มเริ่มนะคะ